มาค่ะ วันนี้เจ๊จะมาซื้อ free spin อีกสักหนึ่งครั้งหลังจากที่แบบเจ็บๆจุกๆไปนะ วันนี้อยู่เกมไดนาไมต์เรียว เดี๋ยวเอาขยายใหญ่ก่อนอะว่ามาเดินเลือกดูก่อนนะ ว่าจะเท่าไหร่เสียงมาดังไปวะเบาๆหน่อยโอเค มาค่ะทุกคนเบาก็เบาจัดอ่ะเร่งให้สุดไป มาจ้า ขอหน่อยขอหน่อย power เท่าไหร่ ตอนนี้มันห้าร้อยสิบบาทอ่ะเพิ่มขึ้นอ่าแปดร้อยห้าสิบพันเจ็ดเอานี่ละวะ นี่ละค่ะ ไปเลยอย่าไปรีรอนะ อยู่ที่ bet ยี่สิบบาทซื้อ spin พันเจ็ดนะ มา ระเบิดตุมตามเปรียงปรางหน่อย เริ่ม feature โบนัสโบนัส feature ไปหมุนก่อน ไปเอามาไปเอามา ไปเอาตัวอะไรมา อุ๊ย ไปเอาตะเกียงมาเก๋อยู่นะ เขาไปเอาตะเกียงมาเก๋อยู่นะทุกคน เริ่มเลย ตะเกียงให้อะไร ไม่มีเลย เราได้ทั้งหมดห้า free spin นะทุกคน ตะเกียงยังไม่มียังเงียบอยู่ ตะเกียงไม่มีไฟเอออ่ามีตะเกียงแล้วระเบิดหน่อย ไม่ระเบิดเพราะมันไม่ตรงเส้นว่ะทุกคน อ่ะตรงแล้วจ้ะระเบิดตูมเอาวีดีจะซื้อไปเท่าไหร่วะพันเจ็ดไม่จะคุ้มไหมเนี่ยทุกคน ไม่เก๋แล้วไม่เก๋แล้วไม่เป็นไรนะ มันต้องซื้อแบบสักแป๊บหนึ่งอะสักสองสามตาสี่ตาห้าตาหกตานะ ตังหมดพอดีเอาระเบิดสามอันจ้า เริ่มตุ่มได้เท่าไหร่ ปัง mega win จ้า เจได้มา กี่บาท กี่บาทอะหกสิบเหรอ น้อยมาก mega win ที่แบบงอกง่อยมากอ๋อได้ไม่ใช่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วะได้ขึ้นมาแปดร้อยอยู่ มา เงียบกริบเลยทุกคน เจซื้อพันเจ็ดนี่แปดร้อยห้าสิบโอ้โหขาดทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปหย่อง อย่าไปหย่อง อย่าไปยอมแพ้นะคะ ต้องซื้ออีก ต้องซื้ออีก วันนี้เจ๊จะซื้อยาวๆไปเลยมีทุนมาอยู่ที่สองหมื่นกว่าบาทเลยนะ อ่ะ ซื้ออีก เที่ยวนี้ต้องเพิ่มนะ มันอยู่แค่เดิมไม่ได้นะ เจ๊ว่ามันต้องแบบปังๆหน่อย เพิ่มที่สามพันสี่นี่แหละ เริ่มเลย อืม มันเคี้ยว ไปเอามาค่ะ เดี๋ยวตาคนนี้เขาจะเข้าไปเอาอะไรมา ถ้าเขาเข้าเอาเป็นพวกแบบระเบิดหรือแบบอะไรที่ไม่ใช่ตัวอักษรนะ มันจะปังนะทุกคน แต่ถ้าเขาเข้าไปเอามาแล้วมันเป็นแบบตัวอักษรมันก็จะแบบคูณน้อยอะนะ เขาเอาอะไรมาอ่ะ กูไม่น่าพูดเลยตัวอักษรเอาเจมาว่ะ ไปเจก็เจ ขอให้เป็นเจเร่ออกมาเลยละกันนะคะ มา ตัวเจอยู่ไหนโอ้โหตัวเคมาเกลื่อนมาเจมาแล้วมาเจมาสามอันเลิศอันนี้คือเลิศปังสองร้อยสี่สิบบาทโอ้ยดูยิ่งใหญ่อลังการวะ สู้เขาหน่อยตัวเจ โอ้โหอีเคอีสิบนี่มันมาเยอะมาก แรงมากตัวเจหายหัวเลย สามร้อยหกสิบบาทซื้อไปสามพันโอ้โห มึงจะเหลือไหมเนี่ยเจ๊แต๋ว เจเอาเจมาสองอันไม่ตรงอ่ะตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้วสามเส้นว่างอ่ะปังกี่บาท สองร้อย โธ่ เจ็ดร้อยก็ยังไม่ถึงเลย แรงมากเมื่อกี้ซื้อไปสามพันเลยอ่ะ เจไม่ยอมบอกนะบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เจอะคติมีอยู่ว่าต้องพังต้องปังกันไปข้างนะ ต้องเลือกว่าข้างไหนจะพังข้างไหนจะปังนะ ขาดทุนไปสามพันไม่เป็นไรเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจเป็นกำลังใจให้เจหน่อยฝากกด subscribe ไว้ให้ด้วย สี่พันหรอเอาเพิ่มอีกปะเอาเพิ่มแค่นี้แหละ ไป เที่ยวนี้ขอแบบเอาตัวปังๆมาได้ปะตัวที่มันตัวอะไรก็ได้ที่มันชอบมาบนกระดานอะที่มันออกกับบนกระดานอะฮะ ไปจากคุณลุงไปเอามา เร็วๆโอ้โหช้ามากช้ามากเดินก็ช้า อ่าอ่าตะเกียงอีกแล้วเอาตะเกียงมาเก้ง แล้วตะเกียงก็ไม่ค่อยมา เร็วๆค่ะ อ่าตะเกียงออกสองปังเที่ยวนี้ขอทุนคืนหน่อยได้ปะเอาดีๆเนี่ยเอาไปของเจ๊ไปห้าพันแล้วนะ เอาคืนมาหน่อย โอ้โห งอยกิวมากงอยกิวเวอร์ ตะเกียงมาสามมาระเบิดหน่อยอุ้ยอันนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะพันห้าเออเก๋อันนี้คือเก๋ เมื่อกี้ซื้อเมื่อกี้บาทวะสี่พันกว่าบาทได้พันห้าโอ้โห ก็แรงอยู่นะอ่ะพันเก้าพันเก้าพันเก้ามีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนาทีนี้มีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้ทุนคืนแล้วขอแค่ได้ทุนคืนเจ๊ก็แบบ happy ending แล้วป่ะชีวิตเอาดี อ่าสองพันแล้วสู้เขาอีกห้า spin เอามาเว้ยมาอีกห้า spin นี้ขอให้ได้ทุนคืนมานะ มันจะแบบกิ๊กกิ้วกึกกิ้วมากเลย เท่าไหร่แล้ว สองพันสี่แล้วอ่าปึ้งอ่าเลิศเลิศเลิศอันนี้คือเก๋ได้มาอีกพันหก ปังเท่าไหร่เท่าไหร่ สี่พันอ่ะอีกนิดนึงอีกสี่ครั้งเจว่าตานี้เจโอเคแล้วแหละเจว่าแบบมันปังแล้วเจว่านะ เจไม่ขาดทุนแล้ว แต่ว่าตาอื่นไม่ตาอื่นที่ขาดทุนไปห้าพันนี้ยังไม่ได้คืนมานะแต่ว่าตานี้ไม่ขาดทุน สู้เขาอีกสองอีกสองอย่าไปหยองอย่าเอ้ยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาเข้าไอเออเอออืมไม่เข้าว่ะ โธ่เข้าเข้า ไม่เข้า ได้เท่าไหร่ ว่ามา สี่พันกว่าบาท ได้กำไรมันกระจิบกระจ้อย อื้อหือ ได้มาสี่พันเจ็ด ซื้อไปสี่พันสอง ได้กำไรมาห้าร้อย โธ่ เสียไปห้าพันได้มาห้าร้อย ไม่เป็นไร อย่าไปหย่องดิ อย่าไปหย่อง เพิ่มไปอีก ห้าพันเหรอ เอานี้แหละ ห้าพันหนึ่ง ซื้อไปเลย นะ มีมาสองหมื่นกว่านี้เหลือแค่หมื่นกว่าแล้วนะ ไม่กลัว อย่าไปกลัวนะ มันต้องกันไปข้างหนึ่งแหละ คุณลุงไปเอามา เที่ยวนี้ไปเลือกอันที่ดีๆหน่อย คุณลุงเลือกบงมาก คุณลุงไปเอามาค่ะ อาเลิศ เอาตัว A มา ตัว A ก็มาเยอะอยู่นะ เอาดี เลิศเลิศเลิศ อ่าระเบิดตุ้มตาม แปดร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ โห เอเฮีย ไอวีดี เอ อะ อ่าได้ A สามตัว อ่าโอเค โอเค แหม ชอบแบบความรุนแรงก็ไม่บอก ชอบให้ด่า โอ้โห แรงมาก ได้ห้าร้อย ซื้อไปห้าพัน โอ้โห จะเล่นงี้กับเจ๊งจริงเหรอ แรงมาก แรงมาก ไม่มาเลย โอ้โห อ่ะ มาตาสุดท้ายได้มาสามร้อย โอ้โห เป็นเก้าร้อย หายไปอีกสี่พัน โอ้ กูเล่นเก่งนะเนี่ย เอาดีๆ เก่งมาก เล่นเก่งมาก จะเอายังไงดีวะ จะสู้หรือจะพอซ้ำนี่ เอาไง ถ้าสมมุติเพิ่มอีกมันเท่าไหร่ แย่ๆแบบหยอกๆอ่ะ ห้าพันเก้าหรอ อ่ะซื้ออีกซื้ออีก ห้าพันเก้าอ่ะ ค่อยๆแบบกระเตาะกระเตาะอะนะ โอ้ย สองหมื่นแล้วแปดพันใจมันหายแป้วเลย เอาดีๆ อ่ะ สู้เขาตาเนี้ย เอาดีๆ นี่เล่นเพลินจะครึ่งชั่วโมงอะนะ ใครจะดูกูปะเนี่ย เอาดีๆ อย่าลืมนะ ใครมาดูตรงนี้ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้เจด้วยนะ อ่ะ โอ้โห ตัว เค อันนี้มันปังนะ เพราะ เค มีมงกุฎนะ แต่ก็ไม่เคย เอ้ย มาหนึ่งสองสาม สามแล้ว สามแล้ว สี่ โอ้โห สามพันห้าจ้า เจว่าเจมาแล้วจ้า เจว่าเจได้คืนแล้วจ้า สามพันห้า ช่วยด้วย พอไปยังไวไปยังไว เคมาหนึ่ง เคมาสอง สาม เมื่อกี้ซื้อไปกี่บาท ห้าพันกว่าบาทใช่ปะ อีกสองพันถึงจะได้ทุนคืนใช่ไหม แต่เราเหลือต้อง free spin เคมาสามตัว เลิศเลิศเลิศ เลิศ อันนี้คือเลิศ สามร้อยห้าสิบบาท ขอได้คืนหน่อย ขอได้คืนหน่อยนะคะ เคมาอีกสอง แต่ไม่ตรง
ว้าว
ต้องช่วยเจ โอเคมาสี่ อีกสามพันห้า เรียกว่าคุณแต๋ว เรียกคุณแต๋วได้แล้วนะจ๊ะ นาทีนี้ทุกคน อีกสี่ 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 แปด เอ้ย ได้เท่าไหร่วะ เป็น เป็นเจ็ดพันห้า เมื่อกี้ซื้อมาห้าพัน โอเคได้อยู่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อะไรคืนมานะ พอเสียไปก็จะเป็นหมื่นอยู่แล้ว แต่อีกสามอันเลิศ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ อีกสอง free spin ยังไง ยังไง ว่าไง แรงมาก โอ้โห อีคิวมาเกินกระดานมาก คิวมาเยอะมาก ได้แปดพันบาท แปดพันบาทซื้อไปห้าพัน ได้มาสามพัน ขาดทุนไปอีกห้าพัน โอ้ย ไม่เป็นไร สู้ป่าวะ มันต้องสู้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยว พอแล้ว เดี๋ยวใกล้จะพอแล้ว ขอสู้อีกหน่อยหนึ่งนะทุกคนนะ ทนดูไป โอ้ย ดูไปก่อน ห้าเมื่อกี้ห้าพันเก้า ห้าพันเก้า นี้หกพันแปด อ่ะ ซื้อปะ ซื้อไปหกพันแปด เที่ยวนี้น่าจะแบบ น่า น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน ดูลาดเหลาก่อน ถ้าได้กำไรน่าจะพอ ถ้าไม่ได้กำไรก็ ก็โอเค ไม่เป็นไร ช่วยเจ๊หน่อย ออกมาให้เจ๊หน่อย ไปเอามาขออันปังๆนะคะ ขออันปังๆนะจ๊ะ เอาตัว A มา เออ ตัว A เยอะอยู่นะ ตัว A เกินกราดลาดกระดานอยู่นะ เอาดีๆ ขอหน่อย ตัว A หนึ่ง ตัว A มาตัวเดียวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สู้เขา เออ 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 A สี่ตัว อย่างนี้สิหนู ถึงจะเรียกว่าคุณแต้ว ได้กี่บาท สี่พันจ้า ตอนนี้เจ๊ว่าเจ๊เชิดฉาย เจ๊ว่าเจ๊จะได้ทุนคืนแล้วล่ะ เจ๊มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตสัมผัสอะนะ มาหน่อย มาหน่อยจ้า A หนึ่ง A สอง ไม่ตรงเส้น A หนึ่ง A สอง ไม่อะตรงเส้นจ้า ตรงเส้น ตรงเส้น ได้มาสี่ร้อย ขอสี่พันอีกทีหนึ่งอะ รู้เรื่อง เจ๊บอกเลยว่ารู้เรื่องนะ ขออีกที ได้ไหม ได้ อื้อหือ สามเส้น เหลืออีกสาม free spin นะทุกคน เหลืออีกสาม free spin นะ รอดไม่รอดเอาดีๆ หนึ่ง สอง สองตัวโธ่ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายมันต้องแล้วเป้าโอ้โหสามเส้น ได้ห้าพัน ห้าพันกว่าบาท ห้าพันสี่ แรงมาก เจ๊ว่าเจ๊จุกเบาๆ ครั้งสุดท้ายมาหนึ่ง มาเส้นเดียวเอง ห้าพันสี่ทุกคน โธ่มีตังมาสองหมื่นให้ไปห้าพัน เจ๊ว่าเจ๊พออยู่แค่นี้ก่อนดีกว่านะ แล้วมาเจอกันใหม่นะทุกคนนะ ในในในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนเสียไปห้าพันแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาเอาคืน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสมัครเล่นกับเว็บไซต์ UFAKingdom นะครับ
ใส่คำว่า @ufakingdom ครับ มีต้องมี at นำหน้าด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็กดเพิ่มเพื่อนครับ ให้เรากดสมัครสมาชิกได้เลยครับ ให้เรากรอกข้อมูลไปนะครับ ก็สามารถเริ่มกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ โอเค สมัครเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเล่นได้เนี่ย เราจะต้องฝากเงินเข้าไปก่อนนะครับ โดยการฝากเงินนี่ก็ทำได้โดยไม่ยุ่งยากครับ แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ ก็จะขึ้นเลขที่บัญชีให้กับเรานะครับ เราก็กด copy ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าการฝากเงินของเรานี่จะต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่เราใส่ไว้ตอนแรกนะครับ ขั้นต่ำวันนี้แค่สิบบาทเองครับ ก็กดโอนเลยนะครับ อ่ะ โอนเรียบร้อย อันนี้ผมโอนเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ระบบก็จะส่ง user ให้โดยอัตโนมัติเลยครับว่า user นี้รหัสผ่านนี้ คราวนี้ก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วครับ
ฝากถอนรวดเร็วทันใจต้องเว็บไซต์ ยูฟ่าคิงดอม ดอท เน็ต ครับ